สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ และทั้งสัปดาห์นี้นะครับเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับบัญญัติข้อที่8ของบัญญัติ10ประการของโมเสสนะครับที่พูดถึงเรื่องของอย่าขโมยนะครับ พี่น้องครับเราพูดถึงเรื่องของการครอบครองทรัพย์สิน เราเป็นผู้ที่พระเจ้าได้มอบหมายความไว้วางใจให้กับเราในการดูแลโลกและสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง สรรพสิ่งตรงนี้นะครับรวมทั้งทรัพย์สินเงินทองการครอบครองทั้งหลาย เราต้องมีความซื่อสัตย์และเราต้องครอบครองให้ถูกต้องตามหลักแห่งพระวจนะของพระเจ้านะครับ ทั้งสัปดาห์นี้ครับพี่น้องผมจะพูดถึงเรื่องของ เงินทองกับคริสเตียนนะครับ วันนี้จะพูดถึง6ประการด้วยกันที่พระเจ้าจะสามารถปลดปล่อยเราจากการเป็นทาสของเงิน และช่วยให้เราอยู่ในสถานภาพที่เหมาะสมที่รู้จักการใช้เงินอย่างถูกต้องครับ และวันต่อๆไปจะพูดถึงเรื่องของการที่ระมัดระวังที่จะไม่ตกอยู่ในการเย้ายวนการหลอกลวงหลุมพรางกับดัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลประโยชน์ทับซ้อน พี่น้องครับให้ พี่น้องช่วยอธิษฐานเผื่อผมด้วยนะครับในการเตรียมในการที่จะดำเนินการ จัดหาข้อมูลและบางครั้งก็อาจจะยกประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ได้ประสบเจอกันมา พี่น้องครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงเนื้อหานะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะนมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงก่อนเชิญครับ
เมื่อข้าลงพระเยซูทรงหา เป็นเวลามืดค่ำและหนาว เอาพระกรทรงโอบอุ้มข้าไว้ แล้วนำไปยังที่สุขสันต์ ที่คุ้มภัยประเสริฐที่คุ้มภัยดีเลิศในความรักข้าพักสบาย ไม่มีความสงสัยเมื่อพระองค์อยู่ไกล ความรักได้คุ้มครองข้าไว้ ด้วยพระหัตถ์ที่มีรอยตาปู นำข้าสู่ความรักยิ่งใหญ่ สอนถึงน้ำพระทัยและพระคุณ สู่สวรรค์ที่พักสบาย ที่คุ้มภัยประเสริฐที่คุ้มภัยดีเลิศในความรักข้าพักสบาย ไม่มีความสงสัยเมื่อพระองค์อยู่ไกล ความรักได้คุ้มครอง ข้าไว้ แม้กลางคืนมืดค่ำรอบตัวข้าพระองค์ยังพิทักษ์รักษา ศัตรูไม่สามารถทำร้ายได้เมื่อพระองค์สถิตอยู่ใกล้ ที่คุ้มภัยประเสริฐที่คุ้มภัยดีเลิศในความรักข้าพักสบาย ไม่มีความสงสัยเมื่อพระองค์อยู่ไกล ความรักได้คุ้มครองข้าไว้
พี่น้องครับให้เรามาดูในพระวจนะของพระเจ้านะครับในสดุดีบทที่24ข้อที่1นะครับ สดุดีบทที่24ข้อที่1โลกกับสรรพสิ่งในโลกเป็นของพระเจ้า ทั้งพิภพกับบรรดาผู้ที่อยู่ในพิภพนั้น โปรดฟังครั้งครับ โลกกับสรรพสิ่งในโลกเป็นของพระเจ้า ทั้งพิภพกับบรรดาผู้ที่อยู่ในพิภพนั้น พี่น้องครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานะครับ รวมทั้งเงินทองซึ่งผมได้เรียนให้พี่น้องทราบตั้งแต่ต้น ประการแรกเลยครับที่เราจะต้องรับการปลดปล่อยจากพระเจ้า เราจะต้องไม่เป็นทาสของเงิน และเราจะอยู่ในสถานภาพที่เหมาะสมคือรู้จัก เงินทองรู้จักทรัพย์สินรู้จักการครอบครองมัน ประการแรกครับเราต้องรู้ว่าทุกอย่างเป็นของพระเจ้ารวมทั้งเงินทองครับ เงินทองนั้นเป็นของพระเจ้า เพียงครับด้วยการตระหนักรู้ครับว่าเงินทองมาจากไหนจากพระเจ้าของพระเจ้าทำให้เรานั้นจะเป็นอิสระจากอำนาจของมันได้ พระเจ้าของพระเจ้านะครับที่อยากจะยกนะครับมาให้พี่น้อง ในพระธรรมมาระโกบทที่4ข้อ14ถึงข้อ21พี่น้องครับในเซสชันนี้นะครับก็จะมี พระคัมภีร์มากนิดหนึ่งเพื่อที่จะยืนยันครับ มาระโกบทที่4ข้อ14ถึงข้อ21นะครับ ผู้ที่หว่านนั้นก็หว่านพระวจนะ ส่วนที่ตกริมทางนั้น ได้แก่พระวจนะที่หว่านลงไปแล้วทันทีที่พวกเขาได้ยินซาตานก็มาชิงเอาพระวจนะที่หว่านในตัวเขาไปเสีย ส่วนที่ตกลงไปในพื้นหินนั้น ได้แก่คนที่ได้ยินพระวจนะแล้วก็รับทันทีด้วยความยินดีแต่ไม่ได้หยั่งรากลงในตัวจึงทนอยู่เพียงชั่วคราว เมื่อเกิดการยากลำบากการข่มเหงเพราะพระวจนะนั้นพวกเขาก็เลิกเสียทันที ส่วนพืชที่หว่านลงกลางหนามนั้นได้แก่คนที่ได้ยินพระวจนะ และความกังวลของโลกและความลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติและความโลภในสิ่งต่างๆประดังเข้ามา และรัดพระวจนะนั้นจึงไม่เกิดผล ส่วนพืชที่หว่านตกในดินดีนั้นได้แก่บุคคลที่ได้ยินพระวจนะนั้นและรับไว้จึงเกิดผล30เท่าบ้าง60เท่าบ้าง100เท่าบ้าง พี่น้องครับในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึง เมล็ดที่ตกไปในพงหนามนะครับ ในข้อที่18นะครับพูดถึงเรื่องของพืชที่หว่าน หรือเมล็ดที่หว่านลงไปกลางหนามได้แก่คนที่ได้ยินพระวจนะแล้วความกังวลของโลกความกังวลก็คือความห่วงนะครับความเป็นห่วงในเรื่องของการกินการอยู่นะครับพระคัมภีร์พูดตอบว่าและความลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติ และอีกอย่างหนึ่งก็คือความโลภในสิ่งของต่างๆประดังเข้ามา นั่นแหละครับคือคลื่นนะครับคลื่นที่ประดังเข้ามาประดังเข้ามาละลอกแล้วละลอกเล่าลูกแล้วลูกเล่าที่โหมกระหน่ำ ทำให้จิตใจที่พร้อมที่จะเชื่อฟังนั้นสูญหายไปเพราะอะไรครับเพราะว่าความกลัวว่า เรามาอยู่ในทางของพระเจ้าเรามา เติบโตในทางนี้เราเลือกที่จะเดินเส้นทางนี้ พระเยซูเรียกร้องให้เรา เสียสละเรียกร้องให้เราถวายตัวเรียกร้องให้เราทำหลายสิ่งหลายอย่างครับ ที่ เราอาจจะกังวล เราอาจจะกลัว ว่า สิ่งที่ พระเยซูกำลังท้าทายเรานั้น มันทำให้เรา อาจจะยากจน ไม่พอใช้ หรือมีความกลัวว่าจะเปรียบเทียบกับเพื่อน รุ่นเดียวกัน อาชีพเดียวกัน หรือ เพื่อน คนรู้จักญาติพี่น้องพี่น้องครับเมื่อเปรียบเทียบก็รู้สึกความกลัวเกิดขึ้นครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับ บางท่านบางคนอาจจะมีหรืออยากจะมี นะครับบางคนเรียกตัวเองว่ายากจนจริงๆแล้วไม่ยากจนหรอกครับแต่อยากจน นะครับจริงๆก็พอมีพอกินอยู่ครับแต่อยากจะจน นะครับก็เลยบอกว่าตัวเองไม่มีอะไรเนี่ยครับลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติอยากจะได้มากขึ้นอยากจะมีมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องฟังพระคัมภีร์ตอนนี้แล้วก็ เชื่อฟังกับใจครับ หันมาที่จะรับการทรงเรียกหรือพระกระแสเรียกของพระเจ้า พี่น้องครับนั่นคืออย่าให้นะครับเงินเป็นพระเจ้า แต่ให้รู้ว่าเงินเป็นของพระเจ้า นะครับพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งครับ มาระโกบทที่10ข้อ17ถึงข้อ31นะครับ พูดถึงเรื่องของเศรษฐีครับเศรษฐีคนนี้น่าสงสารมากครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เมื่อพระองค์กำลังจะเสด็จออกไปนั้นมีคนหนึ่งวิ่งมาหาพระองค์คุกเข่าลงทูลถามพระองค์ว่า อาจารย์ผู้ประเสริฐข้าพเจ้าจะทำอย่างไรจึงจะได้ชีวิตนิรันดร์พระเยซูตรัสกับคนนั้นว่าท่านใช้คำว่าประเสริฐทำไม ไม่มีใครประเสริฐนอกจากพระเจ้าองค์เดียวท่านก็รู้จักบัญญัติแล้วที่ว่าห้ามฆ่าคนห้ามล่วงประเวณีห้ามลักทรัพย์ ห้ามเป็นพยานเท็จห้ามโกงเขา จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า คนนั้นจึงทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์บัญญัติเหล่านั้นข้าพเจ้าถือรักษาไว้ตั้งแต่เด็ก พระเยซูทอดพระเนตรดูคนนั้นทรงเอ็นดูเขา แล้วตรัสว่า ท่านยังขาดอยู่อย่างหนึ่ง จงไปขายบรรดาสิ่งของที่ท่านมีอยู่แจกจ่ายให้กับคนยากจน ท่านจึงจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ แล้วจงกลับมาติดตามเรา เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นใบหน้าของเขาก็สลด แล้วออกไปเป็นทุกข์เพราะเขามีทรัพย์สินสิ่งของจำนวนมาก เรื่องพระคัมภีร์ตอนนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับแต่เป็นเรื่องจริงครับ ในสมัยของพระเยซูคนที่เป็นเศรษฐีนะครับไม่ใช่เป็นง่ายๆ เพราะว่าตกอยู่ในจักรวรรดิการครอบครองของโรมันนะครับ แสดงว่าคนนี้ ต้องใหญ่น่าดู และพระคัมภีร์บอกว่า คนคนนี้นั้นเป็นคนเคร่งศาสนาครับเป็นคนที่รักษาบัญญัติของโมเสส พี่น้องเห็นไหมครับ กฎเกณฑ์ของพระเจ้านะครับ หรือกฎหมาย นะครับของพระเจ้า ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการห้ามใช่ไหมครับ ห้าม นะครับห้ามไม่ให้ทำสิ่งนั้นห้ามไม่ทำสิ่งนี้ อย่ามีใจโลภ อย่าฆ่าคนอย่าลักขโมย พี่น้องครับแต่เศรษฐีคนนี้เขาไม่ได้ลักขโมยใครนะครับ เขาเป็นคนซื่อสัตย์เขาเป็นคนที่ อาจจะรับมรดกมาหรืออาจจะทำงานอย่างหนักเพื่อที่เขาจะได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่สิ่งหนึ่งครับ ที่เหมือนกับในพระธรรมมาระโกบทที่4ที่ได้อ่านไปแล้วก็คือว่าเขาเองนั้นเป็นห่วงกังวลครับ เมื่อได้ยินพระเยซูเรียกบอกว่าให้ไปขายทรัพย์สิน ช่วยคนอื่น ให้กับคนยากจน ท่านจึงจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ เพียงครับเศรษฐีคนนี้ติดอยู่ตรงนี้ครับ ทรัพย์สมบัติในโลกนี้นั้นสำคัญกว่าทรัพย์สมบัติในสวรรค์ ตรงนี้ครับคือสิ่งที่อะไรที่อยู่ใกล้ตัว นะครับแต่มันไม่ยั่งยืน พระเยซูกำลังนำเสนอสิ่งที่อยู่ไกลตัวแต่ยั่งยืนกว่า นั่นคือสิ่งที่พระเยซูได้ทรงสอนพวกเราในทุกวันนี้เช่นเดียวกันครับ การที่เราเองนั้น รู้ว่าเงินทองนั้น มันใกล้ตัวครับเงินทองมันเป็นสิ่งที่ยั่วยวน เงินทองนั้นไม่เข้าใครออกใคร เป็นสิ่งใกล้ตัวครับเหมือนกับเศรษฐีคนนี้เขาพยายามที่จะฉวยเอาไว้แต่พระเยซูบอกว่าอย่าฉวยเลยปล่อยเถอะให้คนอื่นเถอะ แล้วคุณจะ สั่งสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์ที่ พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับคุณเตรียมให้กับผมเตรียมให้กับเรา พี่น้องครับแล้วเราก็จะมีทรัพย์สมบัตินั้น นะครับในแผ่นดินสวรรค์นั้น ซึ่งไม่ใช่เงินทองหรอกครับ แต่เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับที่เราสามารถอยู่กับสิ่งนั้นได้ตลอดไปที่เรามีเราครอบครองสิ่งนั้นตลอดไป พี่น้องครับใครคิดว่า บนสวรรค์ต้องใช้เงินซื้อข้าวซื้อของไหมครับ บนสวรรค์ต้องใช้เงินซื้อที่ดินซื้อบ้านไหมครับไม่มีครับ พระเยซูเตรียมบ้านให้กับเราเรียบร้อยแล้ว เตรียมที่อยู่ในพระนิเวศของพระบิดาของพระเยซูเรียบร้อยแล้ว พี่น้องครับอย่าให้เงินเป็น พระเจ้าแต่จงให้เงิน เป็นของพระเจ้า มาถึงตรงนี้นะครับพี่น้องครับ หลายหลายคนเนี่ยนะครับยากจน หลายหลายคนนี่พอมีพอกิน หลายหลายคน แม้ว่าเขาจะยากจนแต่เขาก็มีความเพียงพอมีความรู้สึกพอเพียง นั่นแหละครับคือสิ่งที่ทำให้เรานั้น สั่งสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์ได้ง่ายขึ้น พระคัมภีร์ข้อ22นะครับได้พูดถึงเศรษฐีคนนี้ว่าเมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นใบหน้าของเขาก็สลดแล้วออกไปเป็นทุกข์เพราะเขามีทรัพย์สิ่งของจำนวนมาก พี่น้องครับน้อยคนนะครับในหมู่พวกเราที่เป็นคริสเตียน ที่มีทรัพย์สิ่งของจำนวนมาก แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับเรามีทรัพย์สิ่งของไม่มาก และพอกินพอใช้เท่านั้น นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าเปิดโอกาสครับเปิดโอกาสให้เราที่จะให้ออกไปให้มากขึ้น สำหรับคนที่มีมากนะครับ ก็ขอให้ท่านที่จะ มอบให้พระเจ้าถวายกับพระเจ้ายิ่งมาก อย่าลืมครับเงินที่เรามีอยู่นั้นเป็นของพระเจ้าครับ อย่าให้เงินเป็นพระเจ้าของเรา ผมพูดหลายครั้งนะครับซ้ำครับเพราะอะไรครับเพราะเศรษฐีคนนี้ ออกไปเป็นทุกข์ เพราะเขามีทรัพย์สิ่งของจำนวนมากทรัพย์สิ่งของนี้เป็นอุปสรรคของเขาทำให้เขาไม่สามารถติดตามพระเยซูจริงๆครับ ทำให้เขาไม่รู้จักพระเยซูจริงๆทำให้เขาไม่มีประสบการณ์กับพระเยซูจริงๆนั่นคือความน่าเสียดายเสียใจครับ ให้ร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ ได้เตือนสติข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะรู้จักใช้เงิน อย่าให้เงินเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์หลายแต่ให้เงิน ที่พระเจ้าประทานให้กับข้าพระองค์หลายนั้นให้เรารู้ตระหนักว่า เงินทองนั้นเป็นของพระองค์ สรรพสิ่งในโลกนี้ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานั้นเป็นของพระองค์ทั้งสิ้น ขอกราบขอบพระคุณพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์หลายจะมีใจโลภหรืออย่าให้มีความทุกข์เพราะเหตุที่มีเงินมากเกินไป แล้วพระเจ้าพระเยซูเรียกร้องให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมอบถวายกับพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงประทานชีวิตที่พอเพียงสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้พระองค์ได้ทรงโปรดที่จะช่วยให้ข้าพระองค์หลายใช้เงินอย่างถูกต้องด้วยเถิด กราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันในเมลพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ